กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับมันหมานเฮงๆนะครับงวดนี้นะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกหก นี้นะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกหก นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดเบียร์นะครับแอดเบียร์นะครับ ข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชมข้อมูลบนนะครับสามตัวให้มานะครับสามหกเก้า สามหกเก้านะครับ สองตัวบนนะครับสามหก สามเก้า หกเก้า สามหก สามเก้า หกเก้านะครับ ข้อมูลล่างนะครับให้มานะครับเก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสี่ชอบส่วนตัวนะครับสามตัวนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไปไม่กลับระวังตับแตกนะครับแอดเบียร์นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกหกนะครับ ราชาจิ้งจอกราชาตัวเลขนะครับ ราชาจิ้งจอกนะครับราชาตัวเลขนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับให้มานะครับราชาจิ้งจอกนะครับราชาตัวเลขนะครับ สองตัวให้มานะครับ สามสอง สามหนึ่ง สามเจ็ด สองหนึ่ง สามสอง สามหนึ่ง สามเจ็ด สองหนึ่ง สามตัวนะครับสองสามหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งนะครับ ตามต่อนะครับแอดบุญนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกหกนะครับสามตัวให้มานะครับแอดบุญนะครับสี่หกห้า สี่หกห้า สองตัวนะครับหกห้า สี่หก ห้าสี่ หกห้า สี่หก ห้าสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดบุญนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกหกนะครับ คูเมืองนะครับ วัตถุรวยไวนะครับ วัตถุรวยไวนะครับ คูเมืองนะครับให้มานะครับเม็ดเดียวเลยนะครับ หกห้านะครับหกห้านะครับหกห้านะครับ ไม่กลับระวังตับแตกนะครับหกห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คูเมืองนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกหก นะครับ นางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับ โชคดีนะครับ บนมาแน่นะครับ ให้หลักสี่หลักห้านะครับ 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 นางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชอบก็จัดนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับงวดนี้รวยๆเฮงๆนะครับ ทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ